ลุงอาร์ต หนูจะบอกว่าวันนี้หนูจะพาลุงไปตามหา ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
มันมีเส้นใหญ่เส้นเล็กไหมกูลุงชอบเส้นเล็กนะ
ไม่บอกเดี๋ยวจะพาลุงไปกินและลุงจะรู้ว่าปากหม้ออร่อยไหมหนูว่าเคยกินที่ฉะเชิงเทราแล้วทีเนี้ยหนูเห็นเพื่อนน่ะเขารีวิวว่าหัวหินน่ะมีร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออร่อยมากวันนี้จุ๋มจะพาทุกคนไปตามหาก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเหมือนที่จุ๋มพาทุกคนไปตามหาหอยริมทางไงจ๊ะวันนี้ไปตามหาก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันไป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 
แต่ลุงเคยกินแถวปากน้ำนะมันกินเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน ค่ะ ดูสิคะว่าเราจะเจอไหม
Coffee Mood หัวหิน 3.5 โล
โอเค
ไม่ใช่ละ 6 กิโล อยู่หินเหล็กไฟ
เขาเปิดทุกวันเสาร์วันเดียวด้วยนะลุง ใช่
วันนี้วันอะไรวันเสาร์
ใช่ ขายทุกวันเสาร์เท่านั้นแล้วก็เวลาคือ 11.00 ถึง 17.30 เท่านั้นด้วย เวลาอื่นไม่ขาย
อันนี้ใครหามา
หนูอยากกินปากหม้อหนูเห็นเพื่อนมาแล้วเพื่อนรีวิวว่ามีปากหม้อหนูชอบกินปากหม้ออยู่แล้วถ้าไม่อร่อยจุ๋มจะโดนใช่ไหม
ใช่
โอเคได้
เหมือนเจ้านายเก่าอ่ะ ไปกินร้าน Chef's Table
เอออะไรนะชื่ออะไรนะ
มันเป็นร้าน Chef's Table คือร้านโต๊ะเดียวในบ้าน
เออ
จะเล่าให้ฟัง เสร็จปุ๊บ หัวละ1,550
อืม
ในรีวิวบอกอร่อยมาก โอมากาเสะเนื้อวากิว5ดาวหอยเชลล์นู่นนี่นั่น
อ๋อ เออ
ซุปปลาหมึกนู่นนี่นั่น เราไม่เอ่ยชื่อร้าน
เออ
ไอ้เหี้ยพอไปแม่งไม่ตรงปก
อ้าว
เออ จ่ายไป6,500
หู
คิดดูแล้วกัน ถึงบอกว่า อย่าเชื่อรีวิว
ก็เนี่ยก็ลองไปเลยถ้าดีก็โอถ้าไม่ดีก็ถือว่าได้กินไง
เพราะฉะนั้นทุกคนสั่งชามเดียวก่อน
ใช่ทุกคนสั่งชามเดียวก่อน
ไม่อร่อยเราไปหาที่กินที่อื่นต่อ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เผอิญว่าตั๊กน้องสะใภ้จุ๋มอะ นายเยาอ่ะก็คือเป็นน้องชายของแม่ตั๊กเปิดร้านขายแบบเป็นพิซซ่าเตาถ่านอย่างที่ฟุกชอบกินอ่ะอยู่ที่นี่
อ่า อ่า
เดี๋ยวก็อาจจะแวะไปหานายเยาหน่อยไปลองกินข้าวร้านนายเยาอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าร้านนายเยาจะอยู่ซ้ายมือชื่อขนมปังฝรั่งเศสแน่ๆเลย
เอา <coughs> ไม่เป็นไร เอางี้นะ ถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออร่อย เราจะลงในคลิป YouTube
เออ
แต่ถ้าไม่อร่อย ถือว่าเราไม่ได้พูด
โอเค ได้ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่นี่ไงปากหม้อปากหม้อจุ๋มได้กินแล้วเปิดอาทิตย์ละ1วันนะคะแค่วันเสาร์เท่านั้น 11:30 ถึง 5 โมงเย็นแต่ถ้าเกิดว่าหมดก็คือหมดนะคะไป
ไปรีบไปครับเดี๋ยวหมด
ร้านเปิดปะคะ
เปิดดิก็โทรมาเมื่อกี้
<laughs> เอากลัวไม่เปิดไงรีบถามก่อน
จะนั่งเลยครับ อุ้ยมีแอร์ด้วยขนมปังปิ้งด้วยสบายกูละ
เอ้ย สวยอะ ตัวเองร้านเต้งเหมือนอยู่ในซอยๆตรงนู้นใช่ไหม ใช่ป่ะมันจะมีร้านเคยไปร้านหนึ่งมันอยู่ในซอยๆอ่ะ
มั่วอีกอะ
อ่ะนั่งนี่ก็ได้ อ่ะ พร้อม
ใครจะคิดว่า ร้านแบบนี้จะมีอยู่ใน
ใช่แล้วคือสวยด้วยจริง คือสวยด้วย คือสวยด้วยแต่ถ้าไม่อร่อยจะโดนพี่ฟุกด่านะเอาจริงๆ สั่งก่อนเลย อ่ะ เราลองก่อนเลย นี่ค่ะตัวเอง
โหนี่หิวจัดว่ะ
หนึ่งบินก่อนเลย สั่งแล้วเดี๋ยวก็รู้
ไหนทำท่าคนตื่นเต้นตื่นเต้นนะอยากกิน
คนอยากกินยังไงก็ต้องได้กินนี่แหละจุ๋มมิรันตีเดี๋ยวเรารู้เลย ทุกคนแต่ถ้าไม่อร่อยพี่ฟุกด่ากูแน่ๆเลย
ไหนทำหน้าคนพร้อมด่าดิ
ถ้าเวลาแบบจุ๋มไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างเงี้ยลุงจุ๋มก็จะทำงานตลอดอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ จุ๋มมีเรื่องดราม่าจะเล่าอะไรให้ฟัง
มีดราม่าอีกแล้ว
เรื่องดราม่าแหละฟุกเรื่องนี้ก็ควรที่จะเตือนใครหลายๆคนนะสำหรับคนที่ชอบดูดวง แล้วไปดูดวงหมอไหนด้วยเห็นเราแต่งตัวเนาะคุณเนาะใส่แบรนด์เนมพกแบรนด์เนมนาฬิกาแพงๆเขา ก็จะบอกว่า รวยไม่มีปัญหาหรอกผ่านยังไงก็รวยพอได้ยิน พระหรือได้ยินคนที่เรานับถือบอกเราว่ารวย คำตอบต่อไปคือเราก็จะประมาทใช้เงินโดยความประมาทใช้เงินแบบไม่ระวังใช้เงินโดยแบบได้มาก็ใช้อ่ะ มันก็จะกลายเป็นต่อให้คุณหาเงินเก่งแค่ไหนมันก็พัง แต่ถ้าเกิดว่าณวันหนึ่งคุณจะดูดวงหมอดูจะว่าคุณรวยหมอดูจะว่าคุณจนมันอย่างจุ๋มเนี่ยจุ๋มไปหาพระอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งท่านบอกจุ๋มว่าดวงจุ๋มจะไม่ดีนะปีนี้จุ๋มจะมีปัญหาเรื่องการเงินแต่ทำไมจุ๋มถึงไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเพราะดวงจะไม่สามารถทำอะไรคนที่ขยันได้ตื่นเช้ามาหาเงินก่อนนอนหาเงินมีเวลาคือหาเงินฉะนั้นในเมื่อถ้าเราหาเงินอยู่ตลอดเวลาพอหาเงินเสร็จแล้วเรารู้จักเก็บ หาเงินเสร็จแล้วเรารู้จักเก็บด้วยนะพอหาเสร็จแล้วเราก็รู้จักเก็บด้วยมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะมีเงินก้อนหนึ่งเอาไว้เก็บและเราก็ยังหาเพิ่มอยู่เรื่อยๆและเราก็หยุดการใช้เงินที่ไม่จำเป็นถามว่าดวงจะตกแค่ไหนแต่เรามีเงินเก็บเราขยันหาเงินแล้วเราก็ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยจุ๋มถามว่าคุณจะมีเงินเหลือไหมจุ๋มว่าคำตอบแม่งมีเงินเหลืออยู่แล้วเว้ยแต่ในทางกลับกันน่ะพอหมอดูบอกคุณจะรวยไม่สนใจหาเงินใช้แต่เงินเงินเก็บไม่มีคำตอบแม่งคือพังจุ๋มบอกเลยฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะดวงจะตกดวงจะแย่ดวงจะไม่ดีจะพังอะไรขนาดไหนก็ตามขอให้หาเงินเงินมากเงินน้อยกำไร5บาท10บาทอะเก็บไปเหอะถามพี่ฟุกดิพี่ฟุกขายทุกอย่างของลูกอะกำไรเท่าไหร่
5 บาท 3 บาท
ถามพี่ฟุกได้เพราะนั่นมันคืออาชีพพี่ฟุกคือไอตัวขายทุกอย่างอะคุณเราแบ่งกันอย่างนี้คือไอตัวขายทุกอย่างเนี่ยมันแบ่งกันแบบนี้อธิบายให้ฟังได้เลยเราไม่อายอยู่แล้วคือเราขายคุณ20บาทใช่ปะต้นทุนมา15บาทเหลือกำไรอะคือ5บาทแล้วไอ้กำไรอันเนี้ยแบ่งกี่ส่วนพี่ฟุกบอกลูกค้าให้ชัดเจนดิ1พี่ฟุก
ก้อน
2ก้อน3 ม่อน4 ฝ้าย5จุ๋ม
มอน ฝ้าย
แบ่ง5ส่วนนะ จุ๋มหน้าที่ในการโปรโมทช่วย ก้อนก็คือหน้าที่เคลียร์โปรโมท
โปรโมทเว็บ
พี่ฟุกคือการหาของน้องม่อนน้องฝ้ายแพ็คกับสต็อกพร้อมบัญชี
แล้วก็ตอบลูกค้า
แล้วก็ตอบลูกค้าฉะนั้นมันกลายเป็นว่าพวกเราไม่เคยเกี่ยงเลยเว้ยกำไรน้อยกำไรมากแต่พวกเราทำพอถึงกำไรมาสิ้นเดือนเราจ่ายค่าพนักงานเราจ่ายค่าส่งของเราจ่ายค่ากล่องเราจ่ายค่าสินค้าเหลือกำไร10,000ก็ได้เงินเก็บคนละ 2,000 ถูกปะซึ่ง
อันนี้สมมุตินะแต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงนะพูดตรงๆเลย
สมมุตินะ อันนี้พูดอาจจะถึงอาจจะเกินก็ได้เพราะเราเพิ่งเริ่มต้นต้องบอกแบบนี้
ไม่นะวันนี้ที่เราคุยกันอะไม่ถึงนะ
แต่จุ๋มใช้คำว่า เรามีงานทำ
ใช่เราไม่มีเงินน้อย
เราไม่หมิ่นเงินน้อยเราเก็บเราเก็บเราทำเราเก็บเราช่วยกันแต่ในขณะที่บางคนน่ะที่เรารู้จักอ่ะ
อุ้ยทำทำไมวะ2,000เอง
ทำเพื่อจุ๋มทำทำไมอ่ะเหนื่อยฟรีอ่ะได้กำไรแค่นี้เองแต่จุ๋มจะสอนลูกตลอดเวลาว่าลองคิดดูดิวันนี้เราได้ขนาดนี้ถ้าณวันหนึ่งอ่ะเราได้เยอะกว่านี้
จ้า
ณวันหนึ่งอ่ะเราได้เยอะกว่านี้มันก็เป็นเงินของคุณหรือเปล่าฉะนั้นในทางกลับกันอ่ะอย่าเป็นคนหมิ่นเงินน้อยอย่าไปคิดว่าโหยกำไร10 บาท20 บาทแม่งจะได้อะไรวะกำไร100
ถ้าถามว่า10 บาท20 บาทจะได้10 บาท
10 บาท10 ชิ้น100
100 ชิ้น
1,000
10,000 ชิ้นล่ะ
100,000
แสนชิ้นล่ะ
เอ้ยเท่าไหร่วะ เอาเป็นว่าง่ายๆว่ามันอย่าไปหมิ่นเงินน้อยอ่ะขยันใช้คำขยันใช้วอลลุ่มเหมือนเราขายของอย่างเงี้ยอ่ะคุณขายกาแฟกำไรแก้วละ10 บาท วันหนึ่งคุณขายได้10 แก้วคุณได้ละ100แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำคุณจะได้เงิน100นี้ไหม
ไม่ได้
แล้วถ้าคุณมีเงินอยู่แล้วคุณไม่หาเพิ่มหมดไหม
หมด
แล้วถ้าคุณใช้ไปเรื่อยๆคุณไม่รู้จะเก็บมันจะเหลือไหม
หืม นอกเรื่องแป๊บนึงได้ไหม กาแฟอร่อย
กาแฟอร่อย
เออ
เปิดอาทิตย์ละ1
สั่งอะไรมากิน
วัน
ลาเต้มิ้นท์
ลาเต้มิ้น
ร้าน
สั่งอาทิตย์ละ1 วันร้านคือแบบอยู่
ร้านนี้เจ๋งชอบหน่อยรู้ป่ะ เปิดเฉพาะวันเสาร์ 11 โมงถึง5 โมงเย็น
ใช่แล้วคือตอนแรกนะพี่ฟุกบอกถ้าไม่ดีนะบ่นแน่นอนคือจุ๋มมาเป็นคนชอบกินด้วยส่วนตัวเป็นคนชอบกินอยู่แล้วแล้วเราก็เลยแบบอยากหาอะไรที่มันแปลกๆอ่ะเราเบื่ออาหารภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ยอยากมากินอะไรที่แม่งแบบพื้นๆบ้านๆแล้วมันต้องมีอะไรดีๆแน่นอน
โอ้ อยากกินพื้นๆก็ไม่บอก
เฮียแล้วไง เป็นไงพื้นไหม
ลุงอยู่ไกลจุ๋มลุงฝากตบที
เฮ้ยกูละเหนื่อยก็ผัวจริงๆเลยเฮฮากันแบบนี้อย่าเครียดมากกับชีวิตทำชีวิตวันนี้ให้มีความสุขไม่ต้องไปดราม่าอะไรมากมายต่อให้นะวันนี้เราจนเราเป็นหนี้เราไม่มีเงิน คุณอย่าท้อเว้ยคุณต้องสู้คุณอย่ามาบอกว่าก็ฉันเป็นหนี้อ่ะก็ฉันไม่มีเงินอ่ะ จุ๋มก็เคยเป็นหนี้ฟุกก็เคยเป็นหนี้ลุงออสก็เคยเป็นหนี้
ไม่เรากำลังจะ บอกว่าเราได้รู้จักผู้ใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งรวย เนาะ เป็นเจ้าของตลาดดังเลยอะรวยอะแต่เขาก็บอกว่ามึงเชื่อไหมว่า คนมีตังค์อย่างกูอะ ก็ไม่ได้มีความสุขนะ กูเห็นพวกมึงแบบ ไม่ได้แบบ ไม่ได้รวยอะแต่ก็ไม่ได้ขาดสนมันมีความสุขจังวะอะไรอย่างเงี้ย
มึงอยากไปไหนมึงก็ไปมึงใช้ชีวิตแบบอยากเที่ยวเที่ยวอยากพาลูกเที่ยวเที่ยวอยากกินกินทำวันนี้ให้มีความสุขคุณไม่ต้องไปโฟกัสเลยว่า ฉันจะเป็นยังไงต่อให้คุณไม่มีเงินข้าวไข่เจียวกินด้วยกันครอบครัวก็มีความสุขแล้วนะเว้ย
มาม่าผัดเงี้ยนะ
มาม่าผัดอย่างเงี้ยเย็นมาอย่างเงี้ยคุณเชื่อป่ะจุ๋มอ้วนเพราะอะไรกลางคืนมาเอาละมาม่าผัดบ้างมาม่าต้มบ้างกินกันอยู่อย่างเงี้ยในบ้านมันคือความสุขที่แบบ ไม่ต้องใช้เงินเยอะแยะมากมาย
แล้วความสุขของตากล้องเราคุณรู้ยัง
คืออะไร
จบทริปวันที่7เดี๋ยวตากล้องเราเขาจะหนีไปแล้วนะ
ลุงหนีอีกแล้วเหรอ
หนีไป3 วันนะ
ลุงหนีกูอีกแล้วเหรอ
เออเมื่อวานแอบได้ยินมา
อ๋อเอาที่ยายเขานอยอะเหรอจะไปเขาก็ได้ไปทะเลก็ได้จริงๆกูพูดตรงๆคำหนึ่งรู้ป่ะผัวอย่างลุงหาได้ที่ไหนวะ อยากไปเที่ยวไหนก็พาไปป่ะ
เฮ้ย อย่าพูดว่าผัวอย่างลุงผัวอย่างเราสองคนนะลุงเนาะ
คือจริงๆคือจะบอกว่าจุ๋มมาแอบอิจฉายายนะเว้ยงานก็ไม่ต้องทำอันนี้คือพูดแบบดราม่าเลยนะงานก็ไม่ต้องทำลุงให้อยู่บ้านเฉยๆและลุงมีเลี้ยงจุ๋มอะยังต้องทำงานนะเว้ยยังต้องหาเงินตื่นมาคือกูยังแบบยังต้องตอบก่อนนอนกูต้องไลฟ์นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นคือเรารู้สึกว่าแบบ ยายโคตรมีบุญน่ะอย่างงอแงกับลุงนักเลยกูขอร้องจะพาไปไหนก็ไปอย่ามาดราม่าเก่งกูขอด่าผ่านเลยค่ะกูงงมากแม่
ไม่ ถึงบอกไง ขอบคุณนะครับ ถึงบอกไงว่าความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกัน
คือ โฟกแต่จริงๆก็จะพาไปเที่ยวก็ควรจะแบบไปไหนก็ไป
ไม่นึกออกว่าเขาก็แบบเขาก็ต้องมีแบบ มีฟอร์มเขานิดนึงอ่ะจริงๆไม่
มีฟอร์มแล้วเห็นเอฟชุดแล้วเมื่อคืน
จริงๆอยู่อย่างนี้แล้วนะลุงจะไปอ่ะ
เต็มวิ่ง
ถอยเท้าถอยเท้า
แล้วคือแบบเชื่อป่ะพอรู้ว่าลูกจะพาไปทะเลเว้ยพ็อปเต็มกว่ากูอีกกูงงมากแม่คือทักมาจุ๋มชุดวันที่5ยายพร้อมแล้วนะยังไม่จบ จะไปเหนือยังไม่ทันมีโปรแกรมออกจะไปวันไหนสั่งผ้าถุงเผื่อกูแล้วจุ๋มผ้าถุงต้องใส่สีนี้นะลูกจัดพ็อปให้กูเสร็จกูงงมาก
เดี๋ยว
นินทาระยะเผาขน
สายตรงมาด้วยเหรอ
จะเหลือเหรอเอาข้อความไหม สองสิ่งนี้ของยายนะน่ะ
โอ้โห
ความห่วงหลานไหม ความห่วงหลานกลัวแบบอ่ะเดี๋ยวจุ๋มจะไม่สวยเดี๋ยวชุดจุ๋มจะไม่เด็ดอะไรอย่างเงี้ย
ยิ้มสิครับรออะไร
คือลูกสาวตกงานแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยการทำคลิปถ้าเราทำคนเดียวหรือทำกับฟุกอะเราไม่ได้เรื่องของประวัติและโดนัทได้ในเรื่องของประวัตินะคะจุ๋มก็เลยดึงโดนัทมาทำคลิปช่วยกันเลยค่ะคุณกลายเป็นว่าตอนนี้เราจะมีประวัติโดยน้องโดนัทเราจะมีเรื่องปลกโปรกฮาโดยพี่ฟุกแล้วก็จะมีมูโดยจุ๋มทีนี้เรื่องกินละคุณเราจะต้องเอาใครดี
เรื่องกินผมกับลุงออสได้เสมอ รสชาติเดียวกัน
เฮ้ยโด น้ำมะม่วงเหมือนร้านที่ฮ่องกงเลย
บอกแล้วอร่อยมึงรอด
จริง ร้านนี้ผ่านค่ะน้ำมะม่วงปั่นเหมือนที่ฮ่องกงที่ฉันกินเลยค่ะ พอแล้วลุงเดี๋ยวค่อยรอตอนกินมา
ลุง ซองแข็ง490
เป็นไงสรรหาสั่งอีกนะแม่
ซองอ่อน370
คัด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 กินกินกิน
490ก็500เอาสองห่อ
เอาอะไร
บอกเบอร์โลไลท์อุ้ยออกสื่อไม่ได้
เอา ลุงเอาอะไรอันนี้ซองอ่อน
ไอ้สัส
ลุงเอาอะไรอันนี้ซองอ่อนเดี๋ยวแน็กไปเบอร์เอา
แนงไปเบอร์ด้วยนะคือทำชีวิตตัวเองวันนี้ให้มีความสุขยิ้มให้เยอะกินให้อิ่มนอนให้หลับพอแล้ว เงินไม่ตายหาได้จำคำนี้นะเงินไม่ตายหาได้แต่ความสุขให้ไม่มีเงินคุณก็หาได้ด้วยตัวคุณเองจำประโยคนี้ไว้ให้ดีและเดี๋ยวดูจุ๋มกินรอก่อน เล้ง เลือดดูก้อนเลือด โอ้ย
เฮ้ยหอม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 
ขอชิมแบบยังไม่ปรุงนะ
อุ๊ย
ขอโทษขอโทษ
โอ้โหแท็กมาก็ไม่บอก
น้ำซุปโคตรนัว
เดี๋ยวบอกจะออกไปข้างนอกก่อนไงเดี๋ยวค่อยกลับมากินพร้อมกันดิ
ขอหนึ่งคำก่อน Call me señorita อุ้ยเพลงนี้ผัวชอบตอนจีบกันใหม่ๆนะพี่ฟุกบอกว่าคุณลองร้องเพลงนี้ลงใน TikTok สิผมชอบมากเลย
ไม่เห็นบอกกูเลย
ทุกคนทุกคนทุกคน
สวัสดีครับ
อร่อยไหมโอ้
อร่อย ละมุนมากลุงบอกเลย ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ พอเหอะพอเหอะ
ลองผ่านไหมเลยร้านนี้
ผ่านค่ะจุ๋มให้ผ่านเดี๋ยวรอดูคนอื่นก่อน เดี๋ยวคนอื่นจะบอกว่าจุ๋มแม่งอวดเยอะ เดี๋ยวรอดูคนอื่นก่อน อันนั้นของใครครับ
อันนี้เล้งนะครับผม
โอเคครับ
โคตรอร่อย
เป็นไงบ้าง
โคตรอร่อย
ไม่ด่าหนูแล้วใช่ไหม ผ่านไหม
ไม่หลุดเลยฮะ
อืม
เป็นหมากูร้องไห้เลยนะ
นี่ลุงจะบอกให้ ของอร่อยอยู่ตรงนี้เว้ยไขกระดูก
อืม
เล้งอ่ะ เมื่อกี้แอบเดินมาก่อน กล้องไม่ทันมันเลียวไงเราถามเขาว่า signature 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 ที่เนี่ยคืออะไร นอกจากกาแฟเพราะเรากินกาแฟแล้ว เขาบอกว่าเป็นชาอัญชันมะนาวใช่ป่ะตัวเองมันคือชาอัญชันมะนาวใช่ไหมอัญชันน้ำผึ้งมะนาวครับ signature เป็นไงเดี๋ยวลองดูสั่งไปละ
ไหนขอลองมั่ง
อันนี้น้ำผึ้งไอ้นี่ไงน้ำผึ้งธรรมชาติไม่ใช่น้ำผึ้ง
มันไม่เหมือนแบบที่เรากินทั่วไปอ่ะ
อืม
ใช่
จริงเหรอพี่แต่บอก
ญาติเขาขุดมาให้จากเหนือ
โคตรอร่อยอ่ะ
เขาบอก signature ร้านต้องกิน
ไหนบอกคิดค่าเสียหายไง
คำว่าจบคลิปมันไม่มีอยู่จริงหนูแอบสั่งไว้เมื่อกี้เห็นโต๊ะข้างๆเขาสั่งแล้วมันน่าโดนดี อันนี้มันเป็นโรตีนะคะอยากกินมาตั้งแต่เราอยู่ไอ้นี่แล้ว อยู่นครแล้ว
เดี๋ยว นะ
อืมอร่อยอ่ะ
ถ้าปุ้มกูโคตรแสบเลยเข้ามากินโรตีก่อนที่จะเดินไปสตาร์ทรถเลยจ้ะ
อืมอร่อยอ่ะจริง
พูดขนาดนี้แล้วก็มา
ชิ้นใหญ่ให้ดูดิน้ำหนักมันจะได้เยอะหน่อย
ใจเย็นแม่
อืมลองนะ
หืม เฮดโด
มามา โอ้โห
อืม
ชุ่มฉ่ำมาก
บอกเลย
ไหน
เรื่องของลุง
ไม่
ขอบใจ
เราจะบอกว่าร้านนี้แม่งแปลกอย่างเว้ย รสชาติจะไม่เหมือนที่เรากิน ไม่เชื่อใช่ไหม
อร่อย เอาความรู้สึกจริงๆนะลุง
ดูแป้งแป้งหอม
เนาะแป้งเขาหอมแล้วเขาไม่ห่วงนมอ่ะ
แป้งโคตรหอมอ่ะ
อร่อยอร่อย
กรอบนอกนุ่มใน
นะโด ลุงหนูจะบอกว่าสรุปว่าเมื่อกี้แอบออกมาคุยกับเขามันคือร้านที่หนูตามหาจริงๆคือหนูมากับน้องนามเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็เข้าไปในซอยข้างที่เราหลงมานั่นแหละแล้วก็ไม่มีแล้วหนูก็ตามไปกินที่เกสต์เฮาส์ แล้วเราก็ถามเขาแบบใช่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกใช่ค่ะแต่ก่อนเขาอยู่เกสต์เฮาส์แต่เนื่องจากโดนโควิดอะเนาะเอาตรงๆก็เดือดร้อนกันหมดแหละก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่ซึ่งแบบเราเคยพูดว่าเราอยากพาฟุกมากินซึ่งวันนี้เราก็ได้ทำตามใจที่เราบอกไว้แล้วนะคะว่าเราจะต้องพาฟุกมากินให้ได้เป็นไงบ้างพี่ฟุก
อร่อยกว่าแปดริ้วอะพูดตรงๆอันนี้เป็นสูตรของใครครับ
อ่า
เราคือหนูว่าเป็นคนแปดริ้วตอนแรกหนูจะไปซื้อสูตรค่ะแต่ที
อ้าว
อ่า
เนี้ยเขาขายแพงอ่ะ
เออ
ก็เลยก็คือชอบกินนะคะก็เลยไปนั่งดูเขาทำไปกินแล้วเราก็มาทำเองทดลองทำเองก็คือ
อืม
ครูพักรักจำ
คิดเอง ใช่
แล้วเราก็มาปรุงในสิ่งที่เราชอบ
ใช่ค่ะ
เออแต่อร่อย
เฮ้ยอร่อยกว่าต้นฉบับอีกนะเขาจะไม่โกรธใช่ไหม
แล้วจะบอกว่ากิมมิคของที่เนี่ยคือขายอาทิตย์ละแค่1วันวันเสาร์ 11 โมงถึง
5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
ถ้าวันไหนหมดก่อนก็ไม่
เท่านั้น
ก็ปิดเลยใช่
ได้กิน
ฮะคือไม่ทำเพิ่มด้วย
ไม่เพิ่มค่ะเพราะ
ใช่
อ้าว
ว่าขายเพราะว่าถ้าทำเพิ่มแล้วเหลือ เราก็ขายไม่ได้แล้วของมันต้องทิ้ง
เขาก็ทิ้ง
พอเขาทำวันต่อวัน
เป็นไง เป็นไง
แล้วถ้าเกิดมาวันธรรมดาค่ะก็จะได้กินกาแฟที่แบบ
วันไม่ต้องมาวันธรรมดาเสาร์ที่เขาก็ขาย
อร่อยอ่ะ
ขายทุกวันเปิดทุก
คือขายทุกวัน
เออ
วัน
ถ้ากาแฟนะขายทุกวันเอาอย่างงี้กาแฟนะขายทุกวันแต่ถ้าอยากจะกินปากหม้ออย่างที่จุ๋มบอกว่าอร่อยให้มาวันเสาร์
ทุกวัน แนะนำให้มาวันเสาร์
เด็ดจริง ดูดิทำแบบละเอียดมากเราเจอร้านแล้ว
ขายรวมทั้งหมดมากี่ปีแล้วตัวเอง
อืม
ตั้งแต่ร้านเก่าเกสต์เฮาส์นู่นนี่จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย
รีกี่ปีแล้วนะหลาย3-4 ปีได้อะค่ะ
จะบอกว่าเคยออกรายการอมรินทร์ด้วยนะคุณ
ช่องอมรินทร์เหรอ
เออช่องอมรินทร์
ใช่ค่ะรายการของอะไรนะลี
ปาก อะไรอ่ะ ของพี่วิลลี่กับพี่หอยอ่ะ
หนูจำชื่อรายการไม่ได้แต่ไปออกมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วค่ะ
กำลังดังตอนนั้นกำลังดัง
อืม
โควิดมาไง
<laughs> ก่อนโควิดก่อนโควิด
จะบอกว่าเดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้ดีกว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายกินเหมือนจุ่มนะแล้วอยากกินอะไรที่เป็นแบบนี้แนะนำเลย
Coffee Mood search Google เจอเลยเว้ยจริง Coffee Mood
ใช่ Coffee Mood คนแล้วเจอเลยจะบอกว่าอร่อยจริงเรา
มานี่นะเขาถามเรานะเราเอาเรื่องกาแฟก่อน กาแฟเราชอบลาเต้มิ้นท์
เราชอบน้ำมะม่วงปั่นมากเหมือนฮ่องกงที่เราตามหาเลยเราบอกเลยเราอยากกินมากราคาที่ฮ่องกงปิดไปแล้วด้วยคุณ
แล้วก็อัญชันมะนาว ไม่เราย้อนกลับไปเรื่องนี้ก่อนเพิ่งนึกขึ้นได้
ว่า
อาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่า เขาทิ้งหมดเลยนะ
เหลืออาทิตย์ที่แล้วเขาบอกคน
เหลือ
คนน้อยค่ะเงียบ
น้อย เขาทำวันต่อวันแล้วก็อาทิตย์ละแค่1วันถ้าใครที่มาไม่ทันก็ อดกิน
ถ้าลูกค้าจะมาโทรมาหาได้ไหม
ได้ค่ะ
เบอร์
0818572195
0818572195
โทรหาได้แล้วถ้าเกิดสมมุติแบบเรามีจัดทริปทัวร์อย่างเงี้ยแล้วเราจะเหมาตัวเองได้ไหม
ได้นะคะ แต่ก็ต้องพี่ก็ติดต่อมาก่อนบอกล่วงหน้าหนู
บอกล่วงหน้า
ตัวเองก็จะยกหม้อเมอร์ไปทำที่รีสอร์ทได้
อะไรเงี้ยจะได้เตรียม ที่ไหนเอ่ย
แถวนี้แหละในหัวหินนี่แหละ
ยังไม่แถวนี้แหละแถวนี้แถว
จริงๆแล้วรีสอร์ทข้างๆก็ได้นะคะ
ขายของว่ะ
มีขายของว่ะคือ
ขายเลยเต็มที่ให้ขายมาข้างๆเป็นไง
อันนี้จะเป็น เกสต์เฮาส์ของที่บ้านค่ะ เป็นของอา ก็คือจะเป็นพูลวิลล่าเหมือนกัน สามารถนอนได้ถึง 20 คน จะเป็นบ้านไม้สองชั้น ตรงกลางจะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ มีครัวสามารถทำอาหารปิ้งย่างได้หมดเลย
สมมุติใครที่แบบอยากพาครอบครัวมาพักผ่อนอยากพาพนักงานมาพักผ่อนอาหารอร่อยกาแฟดีแถมมีปากหม้อเป็นกิมมิคได้ด้วยแนะนำเลยค่ะปักหมุดมาที่
ให้มาวันเสาร์
เอ้ยวันธรรมดาก็ได้ถ้าเหมาอ่ะ
ไม่ถ้าจะมากินอันเนี้ย
อ๋อ
ถ้าจะมาเที่ยวอ่ะให้มาวันเสาร์เพราะคุณจะได้ตื่นเช้ามากินกาแฟ กินข้าว
แต่ถ้าเกิดมาเป็นกลุ่มอยากจะเหมาอะไรที่มันเด็ดๆปังๆก็บอกเขาละกันนะคะปักหมุดมาที่ Coffee Mood หัวหินค่ะไป เราไปกันเถอะกวนเขาเยอะแล้วคิวออเดอร์เขาเต็มมือเลยน่ะ ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อค่ะวันนี้จุ๋มจะไปไหนบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะจุ๋มกำลังไปตามหาร้านทุเรียนทอดค่ะคือว่าแม่จิ๋มเคยซื้อทุเรียนทอดให้นะคะโดยที่สั่งจากที่นี่ไปนะคะ
แล้ว นี่เหรอ
ร้านนี้นี่ร้านนี้ร้านนี้
ร้านไหนอะร้านนี้ร้านนี้ร้านไหน
ร้านนี้ร้านคุณโอเนี่ย
ก็นี่คุณโอ๋ยืนอยู่นี่ไง
อ้าวเหรอโอเคสวัสดีค่ะ จะบอกว่าหนูมาตามรอยเพราะว่าแม่จิ๋มอะซื้อทุเรียนทอดไปให้อร่อยมากลองชิมก่อนเลย มา ลูกค้าเขาก็ ทุกคน
โอ้โห
ขออนุญาตเปิดแมส
หอยสามรสโดนแน่คืนนี้
โอ้ย ลองเลยแล้วกัน
เดี๋ยวรอพี่คิดตังค์ก่อนเดี๋ยวค่อยคุย
นี่นะทุเรียนทอดฟุกบอกทุกคนด้วยจุ๋มเป็นคน
กินทุเรียนทอดแต่แม่งไม่กินทุเรียนสดงงปะล่ะ
มันกรอบ มันละมุน
นี่ต้องเป็นปลาหมึกที่แม่จิ๋มซื้อไปให้แน่เลย
มันอร่อยสั่งเลยได้ไหมขายยังไงคะ
ขายเป็นโลค่ะ
ขีดละ100ค่ะพี่
คือ100 โลเท่าไหร่
โลละพัน
ถ้าพี่เอาเป็นโลหนูให้พี่980
เอาถุงละ100ให้2ถุง
ถุงละ102ถุงนะ
ถุงละ100 2ถุงเขาก็ขอลองอันนี้หน่อย ครับนะคน โคตรละมุนอะ ลุงกินอะไร
กินแต่กุ้งกินแต่ปลาหมึก
ลุงกินแต่ปลาหมึกลองปลาหมึกให้ลุงหน่อยค่ะ แล้วก็ทาโร่ขายไงคะ
ทาโร่ขีดละ25ถ้าบาร์บีคิวครึ่งโล100ได้
เอาบาร์บีคิวครึ่งโลค่ะ รู้ไหมของใคร
ของไอมอน
ใช่น้องชอบกินทาโร่มาก นี่ค่ะเราก็มาอุดหนุนนะคะขนมเพราะว่าจุ๋มเป็นคนชอบกินทุเรียนทอดพี่ฟุกชอบกินอะไรอย่างเงี้ยซื้อไปฝากลูกฝากหลานถ้าเกิดใครมาหัวหินนะคะจุ๋มแนะนำร้านนี้เลยร้านคุณโอเข็มทองนะคะเบอร์โทรเบอร์นี้นะที่สำคัญเขามีบริการส่งรถตู้รถทัวร์เคอรี่ไปรษณีย์ส่งได้หมดเลยแล้วก็รับคนละครึ่งรับชัยชนะรับทุกอย่างนะคะใครถ้ามีโอกาสมาหัวหินแนะนำให้แวะร้านนี้เลยค่ะของดีของสดของอร่อยต้อง ร้านนี้ค่ะร้านคุณโอค่ะสำหรับตอนนี้
ตลาดฉัตรชัยนะตลาดฉัตรชัยอย่าไปตลาดอื่นนะ บอกเลยนะใครมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยต้องมาที่นี่นะ
หัวหิน
ไม่รู้ลุงบอกให้เล่นเมื่อกี้มุกลุง
โอ้ยเนาะไปคุณไปเดินหาขนมกินต่อ
ฮะ
ไปเดินหาขนมกินต่อ
มันกินแล้วขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ที่นี่เหม็นนมแมวไหมเดี๋ยวเราก็รู้ลองเลยละกัน
โอ้ยิ้มหวานขนาดนี้แล้วก็
ลองอร่อย
โอ้ต้องลองอีกแล้ว
อร่อยอร่อย
เออว่ะ
อร่อย
เออว่ะ
อร่อย
เออ
อร่อยจริงคือแบบบ้านๆแล้วเขาก็มีขนุนด้วยค่ะมันมีความหวานของขนุน
กูกิน เอาไหม เอาแหละ
อร่อย อีก 2แก้วค่ะ3แก้วค่ะ4แก้ว5แก้วเลยค่ะ
โดโด้
จะแนะนำนะคะ ใครที่มาตลาดหัวหินนะคะ ชื่อตลาดอะไร
ตาชัดชัย
ตลาดฉัตรชัยนะคะ ต้องมาแวะนี่เลย ลอดช่องสิงคโปร์ร้านนายดำแก้วละ20 บาท คุณยายขายอยู่ อร่อยมาก ไปกันต่อขอบคุณนะคะ
ไปแล้วนะครับขอบคุณครับยายครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ